สวัสดีค่ะ ฟอร์ดแต่ง by แอนค่ะ แอนแอนแอนค่ะ ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนพามาดู Next Gen Wildtrak ค่ะ ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้หล่อมากๆ มาดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะสีดำนะคะ แต่งหล่อมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจะมาดูกันว่าชุดแต่งมีอะไรบ้างค่ะ เริ่มจากกระจังหน้าเลยนะคะ กระจังหน้า Ford นะคะ เป็นสีดำนั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ สาม จุดให้ด้วยนะคะ ส่วนกันชนด้านล่างค่ะ เป็นสองสี two-tone ค่ะ สลับกันกับสีบรอนซ์นั่นเองนะคะ มีห่วงลากจูงด้วยด้านล่างเป็นสีดำค่ะ และมีแผ่นกันกระแทกด้านล่างนะคะ เป็นสีดำค่ะ สีดำด้านนะคะ แล้วก็ในรุ่นของ Wildtrak ตัวนี้นะคะ มี built-in พร้อมเซ็นเซอร์ให้นะคะ และมีกล่องนะคะ จับระยะด้านหน้าด้วยนะคะ มีกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ใต้กระจังหน้าของเรานั่นเองนะคะ มาต่อกันที่ไฟตัดหมอกค่ะ ไฟตัดหมอกขีบด้านข้างของเขานะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ส่วนไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี เป็นไฟตัวค่ะ แล้วก็เสริมหล่อด้วยการใส่ครอบไฟหน้าเข้าไปนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ ส่วนฝากระโปรงค่ะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ ดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างเลยค่ะ คันนี้นะคะยกถึง สอง นิ้วเลยทีเดียวนะคะ ซุ้มล้อไซส์อยู่ที่ หก นิ้วค่ะ แล้วก็มีหมุดด้วยเป็นสีดำด้านนะคะ ส่วนซีรีส์ยางค่ะ สองเจ็ดห้าทับห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ แม็กขอบ ยี่สิบ เลยนะคะ เป็นยางของโอตานิค่ะ แก้มข้างนะคะ คลิปด้านข้างเป็นสีเทากาไฟ แล้วก็กระจกข้างนะคะ เป็นสีเทากาไฟเหมือนกัน และมีกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะคะ ครอบเบ้ารองมือนะคะ กันรอยนะคะ กันสาดราวหลังคานะคะ มีมากับตัวรถนะคะ ราวหลังคานะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง สามร้อย กิโลเลยทีเดียวนะคะ ส่วนสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าเป็นคนเลือกเองเลยนะคะ ลายนี้สวยมากๆเลยนะคะ เข้ากันกับสีรถมากๆเลยนะคะ ส่วนกัน ส่วนบันไดข้างนะคะ สีดำนะคะ สลับกันกับสีโครเมียมนะคะ สวยมากๆจ้า roll bar ด้านหลังค่ะ สีเทากาไฟสลับกันกับสีบรอนซ์นั่นเองนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ จับนะคะ แล้วก็เหยียบนะคะ ตรง เขาเรียกอะไร บันไดด้านด้านข้างนะคะ เหยียบขึ้นหยิบของได้เลย ส่วนไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ ส่องสว่างมากๆเลยนะคะ แล้วก็เสริมหล่อด้วยการครอบไฟท้ายค่ะ เป็นสีดำด้านค่ะ ฝาท้ายค่ะ มีไฟเบรกดวงที่สามด้วย แล้วขีบด้านข้างเป็นสีดำด้านนะคะ โลโก้ของเขาค่ะ มีกล้องถอยหลังด้วยนะคะ ในรุ่นขับสี่นะคะ Wildtrak ค่ะ กันชนท้ายเปลี่ยนใหม่ค่ะ เป็นของยี่ห้อ Hamer นะคะ แล้วก็มีห่วงโอเมก้านะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ ในรุ่นของ Wildtrak นะคะ จะมีแอร์หลังด้วยนะคะ มาต่อกันที่ด้านในค่ะ อันดับแรกเลยเบาะค่ะ เบาะหนังเดินด้ายด้วยสีส้มนั่นเองนะคะ สีดำสลับกันกับสีส้ม เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ ดีไซน์ออกมาสวยงาม แล้วก็สวยหรูมากๆเลยนะคะ พับกระจกไฟฟ้าและพับกระจกไฟฟ้าค่ะ แผงแอร์ค่ะคลิปด้านข้างเป็นสีดำเงานะคะ ระบบไฟนะคะสามารถปรับหมุนได้นะคะ แล้วก็ลดเลือนมาลดลดแสงหน้าจอได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในรุ่นของ Wildtrak เป็น Push Start ด้วยนะคะ หน้าจออยู่ที่ แปด นิ้ว พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ใช้งาน Cruise Control วางสายและรับสายที่พวงมาลัยได้ด้วยนะคะ ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางค่ะ ใช้งานนะคะ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะคะ มีแป้นชาร์จมือถือที่เสียบสาย ยู เอส บี นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ แล้วก็มีเบรกไฟฟ้านะคะ ระบบออปชันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในระบบของ Wildtrak ค่ะ มีทั้งปัดน้ำฝนออโต้และก็ไฟออโต้ด้วยนะคะ ออปชันเยอะแยะมากมายในรุ่นของ Wildtrak ขับสี่นะคะ ลูกค้าขาสนใจนะคะ อยากซื้อรุ่น Wildtrak นะคะ โทรหาแอนเลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้าน แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ